สวัสดีครับ วันนี้ผมเกอร์ แมวม่วงของพวกคุณ จะพาคุณมาทำเกม Horror ที่ทำโดย RPG Maker โอ้มันดูมีความคล้องจองแฮะ แต่ว่าเรื่องราวสยองขวัญที่เราจะมาทำกันนั้น แค่เริ่มมาก็น่ากลัวซะแล้ว เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะว่า เจ้าหมูตัวนี้นั้น มันไม่ใช่หมูธรรมดา มันคือหมูสามชั้นอะไรครับเนี่ย โอ้แถไปทั่วเลย มั่วไปทั่ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่เป็นซีรีส์ทำเกม RPG Maker Horror กันนะครับ ซึ่งใน part นี้เนี่ยเราจะทำเป็น map กันเนาะทำเป็น map มาทำ map กัน ซึ่ง map ที่เราจะทำเนี่ยเป็น map horror เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนึกก่อนว่า map ที่เราจะทำเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง ที่ผมนึกออกเลยนะ ก็คือ 1 มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่เราจะทำกันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้าง ใช่บ้านร้างเราจะทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้าง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีห้อง ห้องเนี่ยอาจจะดูหรูนิดนึงเพราะมันไม่ใช่บ้านธรรมดา มันเป็นบ้านที่วิวัฒนาการเป็นโรงแรมแล้ว ใช่เพราะเมื่อกี้พูดผิด จะพูดว่าโรงแรมแต่ดันพูดคำว่าบ้านออกไป เราจะทำเป็นโรงแรมร้างกัน location นั้นจะต้องดูออกแนวแบบพังไปแล้วอะไรประมาณนั้นสักนานๆหน่อยก็ดีนะฮะ ดูแบบพังนานมีรอยร้าว มีพื้นแตก มีอะไรแบบนี้เขาเห็นแล้วรู้แบบเลยแบบไม่มีคนอยู่แน่นอน ไม่ก็แบบโดนปล่อยทิ้งมานานแน่นอน นี่คือธีมที่เราจะทำกันนะ เวลาเราจะทำ map อะไรก็ตามเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้สร้างพื้นที่ใหญ่เกินไปนะฮะ แนะนำให้สร้างพื้นที่แบบ ดูแบบน่ารักกุบกิบอะอะไรประมาณเนี้ยน่ารักกุบกิบ ไม่ใหญ่มากใส่ detail ได้มีพื้นที่ให้เดินไม่ต้องมีพื้นที่ช่องว่างแบบ3คูณ3ตลอดทางอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาพาทำกันเอา map ขนาดอะไรดี คิดก่อนว่าเราจะทำ map อะไรดี สมมุติว่าผมจะทำเป็น map ทางเดินยาวแล้วกัน อาจจะได้เห็นภาพกันว่าไม่ควรปล่อยให้พื้นที่มันโล่งเยอะเนี่ยเป็นยังไง เอาความยาวสัก 20 ตั้งมาก็ผิดละ edit อันนี้มันความกว้างนะฮะ y แปลว่าความกว้าง เอาความกว้าง ความกว้าง 18 แล้วกันเนาะ ความยาวแนวตั้งเนี่ยสัก 20 เราก็จะได้ทางเดินแบบยาวยาวๆมา ยาวไหมก็ดูดีอยู่แหละนะแต่ดูเยอะไปอ่ะ เอาสัก 15 แล้วก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำทางเดินทางยาวกันนะครับ เวลาเราจะสร้างพื้นที่เนี่ย แนะนำว่าอย่าสร้างพื้นที่กว้างเกินไป ไม่งั้นตอนตกแต่งเนี่ยมันจะลำบาก แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน Tile Set ตรงนี้ด้วยนะครับ Tile Set เป็น Inside เปลี่ยนชื่อแมปว่าทางเดินยาว ทางเดินยาว ประมาณนี้ โอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำเสมอคือคุมดำไป จะได้ไม่ปวดตามากเวลาจ้องนานๆ หลังจากนั้นจะใส่พื้น เลือกพื้นให้ดูดีหน่อย หมายถึงแบบดูเข้ากับธีมนะ ไม่ได้แบบดูหรูหราอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดธีมคุณต้องการแนวหรูหราก็ใส่ได้ จะใส่ทางยาวเป็นสัก 4 ช่องไหม สัก 4 ช่องเนาะ แล้วก็ edit สักแค่นี้ก็ 12 ก็ได้อะมันจะได้ไม่ต้องดูรกมาก สมมุติเราทำทางยาวสัก 4 ช่อง นี่มัน 5 แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เอาอะเป็นดีกว่า ไปไปมาเอา 3 ช่องก็ได้ เริ่มเรื่องมาก โอเค เราทำทางเดินยาว 3 ช่องประมาณนี้ ให้มันแบบเดินไม่ต้องเยอะหรอก แล้วก็ลองจินตนาการว่าจะมีทางเข้าทางไหนมั่ง ซ้ายขวาหน้าหลัง สมมุติผมจะเอาทางเข้าเป็นทางเข้าขวา ขวาตรงนี้เป็นทางเข้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าเหมือนกัน ก็อาจจะทำเป็นช่องมา อันนี้คือแบบตกแต่งไปมั่วๆก่อนเลยนะ แบบดูเลยวางโครงสร้าง โอ๊ยเตะ วางโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อน ทำขวาตรงนี้ 2 อัน ทางซ้ายจะมีอะไรไหม สมมุติผมจะมีทางแบบห้องยาวๆเหมือนกันทางซ้ายตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จินตนาการแบบประตูน่าจะอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ 2 3 4 1 2 3 4 3 4 5 ประมาณนี้นะฮะ ทางขวาเนี่ยที่เราทำเป็น2ชั้นแบบนี้เนี่ย 2 อันตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบทางเดินยาวอีกเหมือนกัน ตรงนี้กับตรงนี้ นี่คือในจินตนาการผมเลยนะ ผมวางโครงสร้างแบบมั่วๆไปเลย ทางซ้ายเป็นห้องยาว1ห้อง ทางขวาจะมีทางไปทางเดินยาว2ทาง เอาอะไรต่อดี โอเค แล้วก็ลองซูมเข้าไปสิ ปึ๊บ ฮะ ก็ดูไม่แย่ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเป็นทางแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้สักเท่าไหร่ โอเคแหละ เวลาเราสร้างบ้านปกติอะไรแบบนั้นน่ะ มันสี่เหลี่ยมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแบบพื้นที่ใช่ไหม เป็นห้องสี่เหลี่ยม แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่จับ ว้าว ศัพท์นี้มายังไงล่ะเนี่ย ผมอาจจะเพิ่มไปแป๊บให้มันสักกว้างอีกสักหนึ่งปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำทางแยกพวกนี้ให้มันดูแบบจมเข้าไปไหม จมประมาณเนี้ย ปึ๊บ ทำทางเข้าไปปึ๊บปึ๊บ ให้มันดูไม่เหลี่ยมจนเกินไป ทำข้างบนให้มันเป็นห้องชัดเจน ดีไหม ไม่ดี ตึ๊ดต้องตั้มสี่ ตึ๊ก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  เดี๋ยวนะ ไม่ได้ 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 เพราะว่าผมจะทำเป็นกำแพง4 ผมต้องทำเป็น 22 ให้มันเป็นประมาณนี้ มันดูเหลี่ยมน้อยลงไหม ก็ดูเหลี่ยมน้อยลงนะ แต่ไม่ชอบอยู่ดี อ่ะ เราเก็บตรงขอบให้มันดูเป็นมุดๆเข้าไป ตึ๊ด น่าจะดูโอเคแล้ว ทีนี้เรามาใส่เป็นกำแพงกัน ผมต้องการกำแพง4ชั้น ผมก็จะใส่กำแพงไป 1 2 3 4 ชั้น 1 2 3 4 1 2 3 4 4 ชั้น 4 ชั้น ปึ๊บปึ๊บ 4 ชั้น 1 2 3 4 อ่ะฮะ ตรงนี้เราจะไม่ใส่ ตรงนี้เราไม่ใส่ 1 2 3 4 อ่ะ ใส่ไป 1 2 3 4 ฮึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเราใส่กำแพงแล้วเนี่ย มันก็จะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูเริ่มมีมิติแล้ว ด้วยความที่ว่าห้องเรามันไม่ใช่สี่เหลี่ยม ถ้าเกิดคุณชอบสี่เหลี่ยมก็เอาแบบนั้นก็ได้นะ แค่ผมไม่ชอบเฉยๆผมเลยไม่ทำ เพราะที่นี้ผมก็จะทำเป็นแปะข้างบนไว้ แมะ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  นี่ให้ดูเป็นว่าตรงนี้เป็นขอบนะ เป็นขอบอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เป็นขอบนะ ฮึบฮึบฮึบ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ฮะ เงียบขอบขอบไป ฟึบ พอทีนี้เนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นประตูเนี่ย ผมจะไม่ทำตัดแบบนี้นะ ถ้าเกิดตรงไหนมันเป็นแบบประตูอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่เป็นแปะ แปะ แปะแบบนี้เลย แล้วก็แปะ แปะ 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 ให้มันดูแบบ เดินไปได้ แล้วอาจจะใส่เป็นกำแพง แล้วก็เป็นทาง แล้วก็ปล่อยเลย ฮะ ประมาณนี้ หรือ ใส่เป็น ดำพืชแบบนี้ไปเลย ก็ไม่แย่ ส่วนตัวคิดว่าไม่แย่ ประมาณนี้ไปเลยนะฮะ ก็ดูดี ทำไมอ่ะ มันไม่แย่อะไรนี่นะ วืด แล้วก็แปะตรงนี้นิดนึง เพิ่มความดูดี ประมาณนี้ เราก็ลองแบบ1ต่อ1ปุ๊บ เดินเข้ามา ตรงนี้ เห็นไหม พอมันเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนไม่มีทางไปเนาะ เราก็เลยแบบ มันดูไม่ชัดเจน เราก็เลยจะเพิ่มความชัดเจน โดยการแปะดำไป เราก็จะรู้แล้ว ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปได้นะ ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีไอ้ข้างบนตรงเนี้ย เป็นจุดบอกว่าตรงไหนเป็นกำแพงไม่เป็นกำแพง โอเค เพิ่มความแบบดูงงนิดนึง แต่ก็มีหลักการให้แบบผู้เล่นที่เขาเล่นไปเล่นมาเขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปซ่อนทางให้กับเขา เพราะว่า มันจะทำให้คนหัวร้อนเปล่า <laughs> นะฮะ โอเค เราวางโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะตกแต่งกันให้มันดูเป็นโรงแรมร้างนะฮะ พูดทีละคำ เพราะว่าเดี๋ยวลิ้นพัน <laughs> โรงแรมร้างต้องมีอะไร เป็นพื้นแตกแล้วกันเนาะ เอาแบบพื้นแตก พื้นแตก แตกไป พื้นแตก มีอะไรอีก มีไม้พังครับ แปะไป แปะแบบไม่ต้องมีหลักการอะไรนะฮะ แปะไปมั่วๆ แปะมั่วๆไปเลย มันจะดูแบบศิลปะ ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ โอเค แปะแปะมั่วๆ มั่วๆ มั่วๆ แปะไป แปะได้อีกดีให้มันดูร้างๆอ่ะ โต๊ะเก่าๆ แปะไป แปะทุกหน้าห้องเลย นี่ แปะทุกหน้าห้องเลย ประมาณนี้ เขาจะได้แบบไม่ต้องสำรวจ เวลาจะตกแต่งด้วยอะไรแนะนำให้แบบแปะไปเยอะๆเลย มันจะได้ดูเป็นของตกแต่งจริงๆ อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ทางเดินกลางต้องมีอะไรอีกไหม อาจจะมีแบบกระดาษแปะนิดนึง อ่ะ แปะกระดาษ แปะตรงแปะ แปะชั้นไหนดีเนี่ย ปกติผมแปะกระดาษชั้นไหนเนี่ย โอเค 2บล็อกใช่นะ แปะ2บล็อก เอ้ย สูงไป 2บล็อก 2บล็อก อันนี้ก็คืออ่านไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเดินเข้าปุ๊บ ไปแมปอื่นเลย เพราะฉะนั้น เอาให้แบบดูเป็นของตกแต่งที่อาจจะอ่านได้ก็ได้ อยากอ่านก็อ่านได้ แต่ไม่ให้อ่านหรอก ไม่มีอะไรให้อ่านอยู่แล้ว ฟึบมาดูภาพรวมปั๊บ ก็ดูร้างขึ้นนิดนึง แต่ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะดูให้มันร้างกว่านี้ได้ยังไง รอยร้าวยังไงล่ะ ไป รอยร้าว ไปร้าวๆเลย ร้าวๆเลยล่ะ ร้าวๆเลย อ่ะแตกด้วย นี่กำแพงแบบ เห็นอิฐเลยอ่ะ ต้องล้างแล้วแหละ ต้องคิดว่าล้างแล้วแหละ จริงๆ อิฐเยอะขนาดนี้อ่ะ มีแบบบางอันเป็นแบบกระดาษขาดด้วย นี่ล้างแน่นอน นี่ อันนี้ก็ขาดนะ ล้างยัง ยังไม่ล้างอีกเหรอ ฝุ่นมันเยอะ ไม่ล้าง เดี๋ยวมือมันดำ คนละล้าง โอเค มาดูภาพรวมปุ๊บ อ่ะ เริ่มดูล้างแล้ว พอทีนี้เนี่ย รู้สึกอะไรไหม รู้สึกว่า โอเคแล้วแหละ รู้สึกว่าโอเคก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเนี่ยทำไม่ใช่พื้นที่สี่เหลี่ยมมากนะฮะ มันก็เลยดูแบบดูมีอะไรไปในตัวอยู่แล้ว เพิ่มตกแต่งนิดนึง มันก็โอเคแล้วอะ มันก็เป็นบ้านร้างแล้ว ลองไป test กันในเกมดีกว่า Player ผมกดอัดยังเนี่ย <laughs> โอเค กดอัดแล้ว ไป เราจะตั้งชื่อน้องหมูว่าน้องเบคอนนะฮะ นี่ มันก็ดูเป็นบ้านร้าง แต่ว่ามันดูไม่ horror เนาะ มันดูเป็นบ้านร้างที่แบบน่าจะ horror อะแต่มันได้แค่น่าจะ มันยังไม่ horror ให้เรา จะทำยังไงดีล่ะให้มันดู horror ความมืดยังไงล่ะ โอเค เรามาทำให้ map มืดกันดีกว่า วิธีการทำให้จอมันมืดนะฮะ เราสามารถกดสร้าง event double click ตรงไหนก็ได้นะ มาตรงอีเวนต์ก่อนนะ นี่ไอตัวหมากเนี่ย กดอีเวนต์ปุ๊บ ทาง content ให้กด double click ไปฮะ มาอันที่2นะ แล้วกดไปที่ Tint Screen เราจะเขาเรียกว่าอะไรอะปรับแสงสว่างหน้าจอ ปรับสีหน้าจอได้ อะไรประมาณนั้น อ่ะ ผมปรับเป็นมืดปุ๊บ duration คือระยะเวลาในการเปลี่ยนสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่ง อย่างเช่นแบบภาพธรรมดาไปภาพมืดเนี่ย ใช้กี่เฟรมกี่วิ ผมใช้เป็น1แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดปรับอย่างนี้เนี่ย แบบเข้าเกมมาปุ๊บปรับเลย อันนี้ wait for completion ก็คือรอให้มันเสร็จก่อนไหม แล้วค่อยเดินได้ หรือว่าเดินได้เลยไม่ต้องสน ถ้าเกิดติ๊กออกคือเดินได้เลย ตัวละครเราจะเดินได้ทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ โดยที่ว่านี้มันก็จะปรับไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราติ๊กไว้เนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าอีเวนต์นี้มันจะเสร็จนะฮะ โอเค กดสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ มาตรงซ้ายล่างนี่ฮะ trigger ให้เปลี่ยนเป็น parallel parallel คืออะไร มันเป็นเหมือนแบบสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับเรา อ่าฮะ กด apply ไป ฟุบ ฟุบ save ปุ๊บ เข้าเกมกัน ฟิง ว้าว อยู่ดีๆก็ดู horror ขึ้น ดู horror ขึ้นทันตา ไม่นะ นี่ฉันจะกลายเป็นเบคอนหรือเปล่าเนี่ย อุดอุด อุดอุด เอาไงดีอุดอุด เออ เล่นอะไรเนี่ย โอเค พอ สำหรับผมผมคิดว่ามันมืดไปหน่อย ผมจะปรับเป็น-50แล้วกันนะ-50อันนี้สีน้ำเงินเป็น-40แล้วกัน โอเค มาดูตรง color tone กันหน่อยนะ color tone สีแดงก็คือสีแดงนะฮะ ยิ่งปรับไปทางขวาก็จะแบบดูแดงมากขึ้น ปรับทางซ้ายดูแดงน้อยลง สีเขียว สีฟ้า เอ๊ะ น้ำเงิน แล้วก็สีเทา เรียงตามนี้เลยนะ ซ้ายขวาปรับเหมือนกัน อ่ะ ดูซิว่า สีเป็นยังไง ดูดียัง นี่มันก็จะดูแบบ ดูดีละ พอทีนี้เนี่ย อันนี้คือการสร้าง map และการตกแต่ง map นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องรายละเอียด map กันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกทีหนึ่งก็หลังจากที่ผมปิดหน้าจอนี้แหละ ไม่ถึงปิดเกมเนี้ย อุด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  โอ้สว่างขึ้นแล้วอุดอุดโอ้สบายตาขึ้นเยอะเลย แต่ว่าอาจจะดู horror น้อยลง ก็แล้วแต่ความต้องการของผู้พัฒนาแล้วกันนะ แล้วแต่คุณเลยว่าคุณอยากทำเกมให้มืดแค่ไหน โอเค เรามาดูที่ map กันต่อ ถ้าเกิดจะตกแต่งเพิ่มโดยใส่อะไรที่มันแบบสำรวจได้เนี่ย ของที่สำรวจได้แนะนำให้ใส่ให้มันน้อยๆนะฮะ เขาจะได้แบบ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลองสำรวจดีกว่า อะไรประมาณนั้น ส่วนอะไรที่คุณแบบไม่ได้ต้องการให้เขาสำรวจอยู่แล้วอ่ะ คุณแค่ตกแต่งก็ใส่ไปเยอะๆ เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ ไม่ต้องสำรวจ อันนี้มันมีอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นอะไรดี ของตกแต่งที่มันสามารถสำรวจได้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่ะ มาตกแต่งกันต่อ ใส่เป็นอะไรดี ของตกแต่งที่มันสามารถสำรวจได้งั้นเหรอ ตุ๊กตาไหม เขาเห็นแล้วเขาต้องสำรวจแน่นอน ตุ๊กตาอันนี้ ถ้าเกิดคุณแปะไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่อีเวนต์ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันมีอีเวนต์ตรงนี้ ก็สามารถทำได้โดยการสร้างอีเวนต์ทับไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ map ไม่ต้องใส่ image นะฮะ เปลี่ยนตรง priority เนี่ย เป็นจาก below character เนี่ย เป็น same as characters same as characters แปลว่าอยู่ระดับเดียวกับ character คือตัวของเราเนี่ยจะเดินชนมันได้ เดินผ่านมันไม่ได้ ถ้าเกิดอยู่ below เนี่ย คืออยู่ใต้เท้า character character เราจะเดินเหยียบมันได้ ถ้าเกิดอยู่ above เนี่ย ก็คือจะอยู่เหมือนเป็นก้อนเมฆอะไรประมาณนี้ ตัวเราจะแบบเดินลอดไปได้ อะไรประมาณนี้นะ เอาเป็น same as character แล้วกันเนาะ คืออยู่ตรงเดียวกับ character ตรงนี้ เราก็จะใส่ไปว่าอะไรดี สวัสดี สวัสดี เอาเป็น hello แล้วกัน เป็น hi hi ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วแบบ เฮ้ย อันนี้น่าจะสำรวจได้แหละ มาแบบนี้แล้วเนี่ย เป็นตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ มันก็จะดูแบบชัดเจนอะใช่ไหม มันดูชัดเจนเลย เห็นแล้วแบบ เฮ้ย อันเนี้ยสำรวจได้ เดินมาปุ๊บ เนี่ย สำรวจได้ Hi นี่คือการวางอีเวนต์นะฮะ ให้แบบรู้ว่าตรงไหนเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้แบบ ล่อซื้ออ่ะ เหมือนเราล่อซื้ออะไรแบบเนี้ย สำรวจ Hi แล้วแบบผีพุ่งมาปุ๊บอะไรประมาณนี้แล้วก็หนี ฮะ แต่พอทีนี้เนี่ยมันยังดู เงียบเหงาหาวนอนใช่ไหม มันดู horror แหละ แต่แบบบรรยากาศมันยังไม่มีอ่ะ สร้างบรรยากาศยังไง เราสามารถสร้างบรรยากาศโดยการใช้แบบง่ายๆเลยนะ ก่อนที่เราจะจากลากันนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาในเรื่องของสร้างบรรยากาศแบบเต็มตัวแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราเข้าแบบเอาแค่แบบเปิดเพลงคลอไปด้วยก่อน เพลงแนะนำให้ไม่ใช่เพลงอ่ะ ให้เป็นแบบ BGS อ่ะ BGS มันจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์อะไรประมาณนั้น อย่างเช่นอย่างเงี้ย เอฟเฟกต์ไฟ เอฟเฟกต์ตรงนี้ตรงนั้น เอฟเฟกต์ฝนอะไรประมาณเนี้ย ผมจะเอาเอฟเฟกต์เป็น quick แล้วกันนะ เอาเป็นแบบ ประมาณนี้ กดโอเคไป ฟุบ เราก็ลองเข้าเกมไป ฮึบ มันก็ไม่มีเสียงแบบ เหมือนมีบรรยากาศเพิ่มขึ้นมา แต่พอแค่นี้แหละ ผมเหนื่อยแล้ว <laughs> เอาจริงๆผมลืมไปเหมือนกันนะว่าผมพูดอะไรไปมั่งอ่ะ เดี๋ยวตอนตัดต่อต้องไปดูอีกทีนึงแล้ว แต่ก็ประมาณนี้แหละฮะ การทำ map horror นะ เดี๋ยวผมจะไปทำ map เพิ่ม นะ ทำเพิ่มจะได้ไม่ต้องให้พวกคุณมานั่งดูกัน เพราะไม่รู้ว่าจะให้พวกคุณมาดูแบบเสียเวลาตรงนั้นทำไม เพราะคุณก็จะไม่ได้อะไรแล้ว ผมก็จะเอาหลักการที่ผมพูดไปเนี่ยแหละไปทำ map แล้วก็การจะทำ map แบบเชื่อมต่อกันนะแนะนำให้ว่าใช้พวกของตกแต่งที่มันเหมือนกันไปเลยนะ ที่มันดูแบบมีหลายที่ก็ดูไม่แปลกอะไรแบบนี้ มันจะทำให้ดูเป็นธีมเดียวกันสถานที่เดียวกันตลอดอะไรประมาณนั้น นะครับผม โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการทำ map horror สำหรับการจัดวางอีเวนต์ลง map เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้มัน 18 นาทีแล้ว ไม่อยากทำคลิป 20 นาทีมันนานไป โอเคครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณชิวเพย์ด้วยนะครับผมที่มาคอมเมนต์แล้วมาอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ตบมือให้นะ ตบมือให้ทำไมเนี่ย ขอบคุณครับ โอเค จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับการทำ map เดี๋ยว part หน้า ค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่หลังจากนั้น หลังจากนี้ก็ไปทำ map กันนะครับทุกคน ทำ map เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อม map แล้วก็มาพูดถึงการทำบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ สนุกกับการทำเกมนะครับ บ๊ายบาย